สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีอีกครั้งหนึ่งนะคะ คลิปนี้เราพูดถึงการย้ายของดาวพุธ พุธ ดาวพุธเนี่ยเขาจะย้ายวันที่หนึ่งกันยาเนี่ย เขาจะย้ายจากราศีกรกฎมาที่ราศีสิงห์ จะได้ตำแหน่งทางโหราศาสตร์คือเป็นมหาจักรราชาโชค มหาจักรก็คือเราต้องออกไป ออกไปทำงาน ออกไป action ต่างๆ ออกไปติดติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้น เป็นราโชค เป็นราชาโชคคือจะได้อะไรมาแบบง่ายๆ เหมือนดั่งพระราชา ทีนี้สำหรับชาวราศีมิถุนเนี่ย ดาวพุธคุณน่ะเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธของคุณเป็นเรื่องตนุกับพันธุอยู่ในเรือนสาชะ แสดงว่าตัวคุณน่ะจะต้องมีการเดินทางติดต่อสื่อสารรวมถึงการใช้สื่อออนไลน์ด้วยนะคะ อยู่ไม่ค่อยติดที่ จะมีการพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงคนรอบตัว หรือการ connection ต่างๆเกิดขึ้น แล้วทีเนี้ยจะบอกว่าดาวพุธเองเนี่ยอยู่ในเรือนอาทิตย์ คุณต้องมีการรู้จักการวางแผนให้รอบคอบนะ คุณจะไปติดต่อหรือการไปเซ็นสัญญาต่างๆ ก็ต้องดูกันให้ดี ทีนี้พันธุอยู่ในสายช้า ก็มองมาว่าคนในครอบครัวคุณเองเนี่ยจะช่วยส่งเสริมเรื่องการงานของคุณ หรือช่วยคุณในการที่ประสานงานต่างๆ หรือแนะนำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร แนะนำการ connection ต่างๆให้คุณก็ได้ หรือบางคนเนี่ย คุณ เอ่อ เขาเรียกว่า ใครที่มีการติดต่อในหน้า ช่วงนี้ ไม่ว่าทำเรื่องอะไร เป็นในหน้าอะไรก็ตาม คุณก็จะได้ เอ่อ ได้ ได้งานตรงนั้น ได้ค่าในหน้าเกิดขึ้นด้วย แต่ทีนี้ต้องวางแผนกันให้ดีๆนะ ทีนี้เรามองย้อนไปกลับดูตรงนี้ก่อน อย่าลืมนะ ว่าดาวอังคารคุณอยู่ในเรือนพุธน่ะ สี่สิบห้า วัน มันก็มีส่วนส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน เพราะพุธเนี่ยอยู่ในเรือนคู่ขัดแย้ง คุณก็ต้องใช้ความพยายามกันเยอะๆนะ ขยันอดทน อย่าอยู่นิ่ง อย่าอยู่ อย่าอยู่เฉยๆ คุณจะได้สิ่งนั้นมา เราก็ต้องระวังเรื่องการที่คุณเรื่องของถ้ามีการเซ็นสัญญาอะไร ได้การ connection ต่างๆ เรื่องของการเซ็นสัญญาต่างๆเนี่ย ก็ดูเรื่องเอกสารให้ดี ดูว่าข้อตกลงเงื่อนไขเป็นยังไง ให้ระมัดระวังกันหน่อย แม้กระทั่งการพูดการเจรจาเนี่ย เพราะอังคารกุมลัคนาคุณเนี่ย ถ้าทำให้คุณพูดที่อะไรตรงเกินไป พูดจาผงผางก็ได้ อันนี้คือถ้าถ้าเดิมในพื้นชะตาเดิมคุณเป็นแบบเป็นคนพูดจาเสียงดังผงผางอะไรเงี้ย นะคิดว่าควรจะซอฟต์ลงมาหน่อย จะทำให้สิ่งที่คุณไปติดต่อสื่อสาร ประสบความสำเร็จได้ แม้กระทั่งคนที่ทำสื่อออนไลน์ พ่อค้าแม่ค้าต่างๆเนี่ย การที่ลูกค้าคอมเมนต์คุณ ในทางที่ไม่ดี นะคิดว่าการเงียบอะไม่โต้ตอบเขาอะจะเป็นสิ่งที่ดีมาก ดีกว่าเราไปโต้ตอบในลักษณะ เอ่อ ไม่ดีเลยอะ ก็มีตัวอย่างให้เห็น เอานี่ขอยกตัวอย่างนะ เห็นไหม คนที่ขายที่ได้ทุเรียนกันอะ ที่ได้ทุเรียนไม่ดีแล้ว อย่างมาว่ากันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไม่ดี นี่คือเป็นตัวอย่างที่ให้เราเห็นแล้วว่า บนโลกออนไลน์เนี่ย คำพูดคนอะสามารถ ก็ได้นะพิมพ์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  แต่ไม่ดูก่อนว่า คำพูดนั้นจะสร้างความเสียหาย กับตัวเราบ้างหรือเปล่า หรือกับฝ่ายตรงข้ามหรือเปล่า อันนี้นะก็ฝากไว้นิดนะ เพราะมันเป็นเรื่องของดาวพุธนะ ยังไงก็เรื่องเกี่ยวพวกเอกสารต่างๆ สัญญาต่างๆ เอ่อ รวมถึงคำพูดของเราเองเนี่ยนะ ต้องระวังนิดนึง อันนี้ก็ดาวพุธย้ายของชาวราศีมิถุนก็มีแค่นี้นะคะ ยังไงไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ